ไม่สูงค่ะพี่น้องๆพี่เฮาเขาตั้งเซงค่ะ หลานทักอ่อนในมันไข่เอานกอ่อนนั่นไข่ขึ้นมาดีเหนือหัวมันค่ะว่าตุ้ยลีฮักหนาค่ะหนอตั้งนกเหตั้งหลังหลันยิงในลีฮักเต้
นกอ่อนสองตัวในปู่มันซื้อมาปันตาหลานยิงมันค่ะอ๋อหลานยิงก็ตั้งชื่อไว้ว่าตูสอมสอมในจื่อมันสกายในค่ะว่าตูสีเขียวซ้ำจื่อมันในเป็นลูซีในค่ะว่าเออหางหลีเต้ๆค่ะเนาะลีฮักเต้ๆค่ะอ๋อ ตุ้ยตุ้ยสกายในมันหมอคืนเรียนจะไหนค่ะว่าตุ้ยหมอหมอเฮ็ดเนน่ะค่ะเนาะลีฮักเต้ๆค่ะอ๋อยากก็เขาในหันเขาไม่ยักกินใบเขียวๆจะไหนก็บางแงก็ถามว่าโอ้เขาได้ใครกินผักเขียวอยู่ในกันเนาะตุ้ยยักแต่ยักว่าต้นหมอกสันมะค่า ปางแง่ค่ะอ๋อตุ้ยยักยักยักเหมันเหนอยู่นั่นตุ้ยหมอเฮ็ดได้หมอเฮ็ดว่าค่ะเนาะโอ้ยักแทงเอวยักแทงเอวตีเสียงเอวว่าต้นหมอกปางแง่ไหนเอ๊ต้นหมอกหมอกสนักสนักค่าค่ะอ๋อนี่ตุ้ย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 เฮ็ดเหนอยู่นั่นเนี่ยก็ปางแง่ก็เอาผักเขียวไหวหมักน้อยนั่นค่ะเนาะอันนั้นเอามาปั่นก็ตุ้ยลูกกินแต่กินว่าเลี้ยงหนาแต่ๆค่ะอ๋อโอ้ตูซาดก็เปิ้นว่าใครกินผักเขียวค่ะเนาะตุ้ยรู้เออฮู้ว่าติกินผักเขียวอืมแต่เดี๋ยวในเสียงบ่มออกสั่งให้อีเดียวค่ะอ๋อไล่กินผักเขียวเนี่ยก็จุ้มใส่หนาแล้วค่ะโยเนาะตุ้ยเมื่อในเลียดก็ฮ้อนแต่ฮ้อนหนาค่ะอ๋อก็เปิ้นในแลบางแงก็นกก็ติฮ้อนหนาอยู่เนี่ยแหละเอาน้ำมาฉีดจามตุ้ยเนี่ยเขาก็จุ้มหนาตุ้ยรู้เขาก็ฮู้ให้อาบน้ำก่อนหนูตุ้ยอืมไปมกุยอิทะมาจามติ๊กๆเนี่ยเขาก็ใครอาบน้ำค่ะเนาะอืมตุ้ยรู้โอ้เขาจุ้มหนาแล้วค่ะอ๋อไล่อาบน้ำก็เล่งนกไว้จังไหนเนี่ยก็มีตังซื้อใจจอมนกค่ะเนาะมาอุบจอมขาวเฮกระตุ้ยที่ทางป่าทางป่าแท้มีซบมีเสียงอีหยังค่ะหันเขาลุยกว่าลุยมาจังไหนเนี่ยก็ก็ลีฮักอยู่แทงยุ่งค่ะอ๋ออันนี้ได้เป็น ปลาตุปลาข้ามค่ะเนาะที่ฮักอยู่ค่ะอ๋อ อันนี้ซ้ำมีแทงปลามิ้วนึงค่ะอ๋ออันนี้ก็ลูกใจซ้ำชอบเลี้ยงและเลี้ยงไว้ค่ะ เงี้ยหลีเงี้ยสูงพูดด้วยแบบเห็นปันเฮียงตั้งเสียงค่ะ พี่น้องๆพี่เฮาเขาตั้งเสียงให้อยู่ลีกินหวานก็ยินแคมสาอนายกายาให้มีกว่าไหลมาไหลเสอำว่าให้ปอลวดพีลวดเข็นเสกามติคาเย้าเสอำกาให้มีเงินมีคามกูหอกูเฮินกูก็กูกวนเสกามติคานาไม่สูงค่ะ